ถึงวัดพระสิงห์แล้วสำหรับ ผู้ที่เกิดปีมะเส็งงูใหญ่ใช่ไหม พระประธาตุปีเกิดมะเส็งงูใหญ่นะคะ
วัดพระสิงห์อยู่ที่เชียงใหม่
พระสิงห์อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ คือ
เดี๋ยวดูคลิปข้างในต่อเลยค่ะ ข้างในวัดนะคะ เจ๊เอื้อยจะพาไปเที่ยวกันต่อนะคะ ในบริเวณวัดสิงห์ เชียงใหม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถอยู่ข้างหลัง แล่นก่อนแล่นก่อน ได้ดอกไม้ พวง ดอกไม้มาแล้วนะ ถ้าเป็นคนไทยก็จะเข้าฟรีนะคะ ถ้าเป็นคนต่างชาติก็จะเสีย50 บาท เข้ามาเบิง เห็นป่ะคะ ลวดลายของประตูวัดเนาะ ท่านจะประจำอยู่ตรงนี้ นะคะ จะมีพระรอรับ อันนี้คำไหว้พระศรีสรรเพชญ์หลวงพ่อโตนะคะ ทางวัดน่าจะกำลัง ถ่ายกำลังเขาเรียกอะไรอ่ะ อ้าวป๋ามาก่อนเพื่อนเลยป๋า ป๋าอยู่ฟังคุณพี่น้อง แม่น้อยถวายพวงมาลัยไปแล้วนะคะ นี่คือบทสวด สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งค่ะ เอาไปต่อกันที่ด้านนอกค่ะ ท็อฟฟี่มาแล้วนะคะ ไป เราจะดู ตึก อุ้ยสมัย ตั้งแต่นี่ตึกนี่แต่ว่าเขาเจ้าติดอันลูกกรงเห็นว่าพี่น้องลูกกรงกันนกเขา คือหลังบ้าน คอนโดแม่ยายน้อย มันนกมันหลาย กันนกบินเข้าไปเนาะ ไปเข้าห้องน้ำก่อนไหม ห้องน้ำก่อนลูกไป พากันเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึงนะคะ พักเบรกเข้าห้องน้ำก่อนในวัดพระสิงห์บริการดีมากเลยนะคะ ห้องน้ำสะอาดสะดวก มีร้านกาแฟด้วย เราจะไปต่อกันที่ ถ่ายตรงนี้ได้ไหมลูกอ่ะสวยไหม อันนี้เขาก่อเจดีย์ทรายค่ะ ตรงเนี้ยสวยไหม
วิ่งไปร้อน
ต่อหลังจากพักเบรกเข้าห้องน้ำนะคะ อุ๊ย องค์พระธาตุสวยมากค่ะ มีน้องเขาใส่ชุดมาด้วยสงสัยมาลำ อุ้ยน้องใส่ชุดสวยมากเลย นางลำแน่นอนพี่น้อง กำลังถ่ายรูปอยู่ ตรงนี้จะเป็น แม่น้อยไม่แน่ใจนะคะ พญามังรายกับพญาพายูนะคะ พญามังรัว มังรายกับพญาผายูสาธุเป็นบุญได้มาเด้อจ้าเด้อ ไปต่อ ถ่ายไหม ไป อุ้ยยอดสวยมากเลย ในความรู้สึกของแม่น้อยว่าวัดทางภาคเหนือนี่ เวลาเขามาแล้วมันเป็นความ เขาเอิ้นหยัง แบบรู้สึกว่าเป็นล้านนาเป็นเหนืออีหลีเนี่ยสัมผัสกลิ่นอายได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
ให้ซื้อข้าวกินชามครับ
นะคะ โบราณ อันที่เราถ่ายผ่านมาเมื่อกี้ก็จะเป็นองค์นี้นะคะ จะมีหลวงพ่อองค์เก่าแก่อยู่ข้างใน ที่เราถ่ายผ่านมาเนาะ
ให้ลงซื้อข้าวกินชามครับ
ไปต่อ พระบรมครูจวก อุ๊ยองค์นี้สวยมากอะ องค์นี้คือ แต่สวยค่ะพี่น้องเป็นองค์ทองเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นโบราณก็ยัง สถานที่ พักผ่อน หรือจัด นิทรรศการหรือนะคะหรือเป็นหม่องที่ว่าแนะนำความรู้แล้วก็จะมีหลวงพ่อ ต่างๆนะคะ หลวงปู่ทวดหลวงพ่อโตพระเทพโลกอุดรหลวงปู่แหวนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นองค์พระมหาเจดีย์ ส่วนตรงนี้แม่น้อยไม่มั่นใจขอเดินไปดูก่อน อันนี้บ่รู้เด้อว่ามันเป็นอีหยัง อ๋อ เป็นหอระฆังเก่า โบราณ ขันบ้านเฮาก็เอิ้นอันทุ่มมงนะแม่พี่น้อง ตุ่มมงนะ แล้วก็จะเป็น นี่เราจะเดินทะลุเด้อ อันนี้น่าจะเป็นที่เก็บกระดูกของหลวงปู่หลวงพ่อ สักองค์นะคะ แนมมาเห็นค่ะ ตัวหนังสือน้อยหน่อย มานี่ก็จะเป็นองค์พระธาตุเนาะ องค์พระธาตุสวยมากค่ะ แล้วก็จะเป็นทางเข้าไหว้พระนอนนะคะ ทั่วมาหลายต่างชาติมาหลาย แต่ว่าเพิ่นปิด ทำการปรับปรุงอยู่เขาก็จะไปเข้าไปเนาะเดี๋ยวมันพายางรอบองค์พระธาตุดีกว่า อันนี้จะเป็นเชิญบูชาเทียนทุกๆปีเกิดแก้กรรมล้างบาปขอขมาชดใช้ทดแทนสิ่งที่เคยทำไม่ดีของตัวเองได้ทุกๆคน นะคะ สงน้ำพระธาตุแล้วก็จะเป็น ไม่น่าขอเบิ่งพระธาตุก่อนค่ะซื้อพระธาตุก่อนเนาะ จะเป็น คำบูชาพระธาตุประจำปีมะโรงค่ะ อันนี้สำหรับพระธาตุประจำปีมะโรงนะคะ เป็นปีของวันเกิดของตาตาตาสว่างนะคะโอตาตาแสงสว่างค่ะ จะเป็นพระธาตุวันเกิดของตาตาแสงสว่างนะคะจะถ่ายรูปไปให้นางค่ะ แล้วเราก็จะทะลุผ่านออกไป ก็จะเป็น ระฆัง นะคะ แล้วก็จะเป็นผ้าห่อเขาผ้าห่ม ผ้าห่มพระธาตุ ไผบริจาคก็มาเขียนเนาะ ตอนนี้พระนอน อ้าวป๋า เดินมาเจอป๋าพอดีเลย อ้าวรถจอดนี่ มาเจอเจ้าของช่องนี่ เจ้าของช่องของเรา
ได้เดียวหรอปะ
เนี่ยให้เขาเจ้าออกไปก่อนแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งจ้า เจ๊เอื้อเป็นยังไงคะ
นี่สิคะไปทำสังฆทานมา ทำสังฆทานเผื่อตาต้าด้วย
ตาใต้แสงสว่าง
ปีมะโรงใช่ไหม
แม่น
มะโรงมะเสง
เดี๋ยวให้เขาถ่ายเสร็จก็เขาจะเอาเดียวนะคะ เข้าไปกราบไปข้างใน
โอ้มาบ่อยค่ะ
เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในก่อนได้จ้ะ อีบัสนั่งอยู่ตรงนี้กับป๋ากับฟัฟฟี่
มาเด้อไป รถออกพอดีมา
เออ เดี๋ยวขอถ่ายตรงนี้แป๊บหนึ่ง องค์สวยงามเนาะ เดี๋ยวเราจะไป เจ๊เอื้อจะพาไปวัดที่8คือ วัดพระธาตุดอยสุเทพ วัดที่8นะคะ ส่วนวัดที่9แม่หน่อยบ่แน่ใจ ต้องลุ่นช่องเจ๊เอื้อยต่อไป เพราะเขาจะให้ทั้งหมด9วัด แล้วก็จะเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆ จนถึงกรุงเทพนะคะ แต่เฉพาะในเชียงใหม่ เรากำหนดไว้ที่9วัดค่ะ เจ๊เอื้อยไปเฮ็ดบุญสังฆทาน แม่หน่อยก็เลย ออกมาถ่ายรอบวัดให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าตรงสังฆทานน่ะคนมันเข้าคิวหลาย ที่พี่น้องเห็นในคลิปเนาะ เฮาก็บ่สะดวกที่จะถ่าย ไป กองบุญส่งเสบียงบุญลาวพร้อมเดินต่อ